อันนี้ต้อง backup อะไรไหมอ๋อแล้วก็ถอดเลยเนี่ย
ครับถอดเลยครับ
โอเค อ่า อะไรอเมรอนนะ วันนี้จะพาเพื่อนๆและคุณผู้ชมนะครับ มาทำการฟื้นฟูแบตกัน ซึ่งแบตตัวนี้ก็ได้ถอดมาจากรถยนต์ ที่สตาร์ทไม่ติดครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะมีวิธีทำอย่างไรบ้าง อายุแบตตัวนี้ท่านผู้ชม ดูจาก ที่ได้เขียนไว้ วันที่เจ็ดเดือนหก หกสองซึ่งปีนี้ก็จะเป็นปีหกสี่ ก็จะ หกหกสาม หกหกสี่ สองปีกับอีกประมาณสี่เดือนท่านผู้ชมตัวเนี้ย เดี๋ยวเราจะมา แกะดูภายในครับว่า ตัวเนี้ยมันเป็นลักษณะอะไรเราจะมาดูแผ่นธาตุก่อนอันดับแรกแล้วก็จะมาดูน้ำน้ำกลั่น และที่แน่ๆเราจะมาลองฟื้นฟูดูครับโดยวิธีการฟื้นฟูก็คือ เราจะ เอาน้ำกลั่นหรือว่าน้ำกรดนี้เนี่ยออกก่อนแล้วก็จะใช้น้ำร้อนลวก เพื่อให้แผ่นธาตุเนี่ยมันที่จับตัวตะกั่นเป็นตะกอนอยู่ข้างในให้มันละลายออกมานิดนึง แล้วถึงจะมาทำการชาร์จใหม่อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาทำการแกะตัวนี้กัน อ้าว ก่อนอื่นเราก็จะมาวัดค่าต่างๆไว้ก่อนท่านชมว่าหลังทำและก่อนทำ มันมีค่าแตกต่างกันเท่าไหร่ ลองวัดโวลต์ดูก่อนนะครับ ดี ซี สิบสองจุดสี่โวลต์ อันนี้เราก็จะมาวัดค่า ซี ซี เอ ครับ ว่าค่า ซี ซี เอ เนี่ยจะได้เท่าไหร่ อ่าตอนนี้เราตั้งไปที่ห้าร้อย เทส จะได้อยู่ที่ สิบสองจุดห้า โวลต์ เมื่อกี้เราวัดมิเตอร์ได้ สิบสองจุดสี่ นะท่านผู้ชม ส่วนค่าความต้านทานภายในก็จะมีอยู่ที่ สิบสองจุดห้าห้า เราจะมาดู ซี ซี เอ ครับ ซี ซี เอ ก็จะอยู่ที่ สองร้อยสิบสอง เราจบไปก่อนครับท่านผู้ชม อ่า ซี ซี เอ ครับ สองร้อยสิบสอง สองร้อยสิบสองจุดหนึ่ง โวลต์ สิบสองจุดห้าสี่ แล้วก็ค่าความต้านทานภายใน ค่าโอห์ม สิบสองจุดห้าห้า สิบสองจุดห้าห้า อ่ะ อันนี้คือ ข้อมูลก่อนทำนะท่านผู้ชม จะเก็บตรงนี้ไว้ สิบสองจุดห้าห้า แล้วก็ ซี ซี เอ อยู่ที่ สองร้อย สองร้อยสิบสอง อ่ะ โอเคครับ อันดับแรกเราก็จะมาทำการตรวจเช็คแผ่นธาตุก่อนครับท่านผู้ชม ถ้าหากว่ามีการผุกร่อนหรือว่าแตกบิดเบี้ยวเสียหายเราก็จะไม่ใช้ท่านผู้ชม แต่ตรงนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในสภาพพอใช้ได้อยู่ โอเคครับท่านผู้ชม ก็ก็น่าจะหมดละ เดี๋ยวเราจะมาเติม น้ำร้อนนะท่านผู้ชมก็ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่ให้ท่วมแผ่นธาตุของเรา ขณะที่ใส่ท่านผู้ชม โอ้กลิ่น กลิ่นกรดถือว่ายังมียังยังแรงนะท่านผู้ชม โอเคครับตัวนี้ผมได้ทำการล้างแค่เพียงสองรอบท่านผู้ชม หากว่าท่านผู้ชมสังเกตดูก็ได้ครับว่า ล้างให้ ให้น้ำใสได้ก็โอเคท่านผู้ชมแต่ตัวนี้ผมเอาแค่สองรอบก็เพียงพอแล้ว ลักษณะแผ่นธาตุก็จะได้ประมาณนี้ครับ ขณะที่ทำนะท่านผู้ชมก็ขอให้อยู่ในที่โล่งแจ้งหรือที่อากาศถ่ายเท อีกอย่างนึงก็ขอใช้พัดลมช่วยอย่าให้เราได้สูดดมมากครับท่านผู้ชมเพราะตัวนี้ก็จะเป็นอันตรายได้ ต่อมาก็คือการเติมน้ำกรดครับท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นน้ำกรดที่เขาได้ทำการ ผสมเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมก็จะคือ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ก็จะมีสองแบบท่านผู้ชมก็จะมีแบบแบ่งขวดขาย กับอีกชนิดหนึ่งก็คือเป็นแกลลอนอย่างเงี้ย ผมก็จะใช้แบบชนิดแกลลอนแล้วกันเพราะว่าผมก็ใช้งานมาหลายลูกละ ก็ตัวนี้ก็จะประหยัดขึ้น ขั้นตอนการใส่ท่านผู้ชมนะอย่าให้ปลาย กลวยเนี่ยไปทิ่มโดนแผ่นธาตุได้ท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าหากว่าไปทิ่มอาจจะทำให้แผ่นธาตุ ช็อตเสียหายได้ โอเคเดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำกรดครับซึ่งตัวนี้ เราจะไม่ใช้น้ำกลั่นนะท่านผู้ชม และอย่างหนึ่ง หลีกเลี่ยงการสูดดมนะครับอย่าลืมนะท่านผู้ชม ระวังนะน้ำกรด ตัวนี้ถ้าหากว่าโดนผิวหนังหรือว่าโดน ตาอาจจะ อันตรายได้ เดี๋ยวผมจะมาวัดค่าดูครับว่าน้ำกรดตัวนี้มันมีค่าอยู่เท่าไหร่ ถ้ามาตรฐานเขา สังเกตดูครับ ถ้าหากว่าเนี่ยตัวถ่วงเฉพาะเนี่ย สีเหลืองๆเนี่ยท่านผู้ชมถ้าหากว่าลอยขึ้นมาก็โอเคครับ ความเข้มข้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้าท่านผู้ชม ซึ่งการ ขั้นตอนการใส่นี่ก็เราก็จะใส่เหมือนน้ำกลั่นทั่วๆไปท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าตัวนี้เราใช้น้ำกรดแทน ลองครับอย่าให้ปลายกลวยไปโดนแผ่นธาตุได้ เดี๋ยวแผ่นธาตุจะเสียหายท่านผู้ชม คราวนี้เราก็จะมาวัดโวลต์ดูก่อนครับว่าหลังจากที่เราเติมน้ำกรดแล้ว โวลต์จะขึ้นมาเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเราเติมน้ำกลั่นเนี่ยโวลต์จะไม่ขึ้นนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ สิบสองจุดสอง ครับท่านผู้ชม ทีนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไป ชาร์จไฟครับ เดี๋ยวเรามาดูครับว่า ตัวชาร์จเราเนี่ยจะจ่ายกระแสได้เท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวชาร์จกระแสแบบต่ำแล้วท่านผู้ชม กระแสไม่สูง ก็จะได้อยู่ที่ สามจุดเจ็ด สามจุดเจ็ด โอเคครับ เพราะว่าตัวนี้กระแสมันน้อย ผมก็จะทำการชาร์จทิ้งไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาดูครับ ตอนนี้ เพิ่งชาร์จเสร็จนะครับ การวัด ซี ซี เอ อาจจะเพี้ยนนิดนึง เดี๋ยว วัดก่อน แล้วหลัง สามสี่ทุ่มวันนี้เดี๋ยวจะลองมาวัดดูอีกครั้งครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ ซึ่งตอนนี้ก็ประมาณสามโมงเช้า เดี๋ยวหลังจากกลับมาจากทำงานเราจะมาวัดดูอีกครั้งครับ ได้ที่ สิบสามจุดแปด อ่าค่าความต้านทานก็จะอยู่ที่ เก้าจุดเก้า ซี ซี เอ ก็จะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้ สามทุ่มจะกลับมาวัดดูอีกรอบนึง หลังจากที่ปล่อยทิ้งไว้เป็นระยะเวลาถึง สิบสาม ชั่วโมงท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาวัด ค่าต่างๆครับ ว่าจะได้ค่าอยู่ที่เท่าไหร่ เพื่อความแม่นยำเราก็จะปล่อยทิ้งไว้เป็นระยะเวลาหนึ่งครับท่านผู้ชม สิบสองจุดแปดท่านผู้ชม ถือว่าโวลต์แข็งอยู่ ทีนี้เราจะก็จะมาวัดค่า ซี ซี เอ กัน เมื่อกี้เราวัดได้ที่ สิบสองจุดแปด ครับ เราจะมาใช้เครื่องวัด ซี ซี เอ ดูว่า โวลต์จะได้อยู่ที่เท่าไหร่ ค่าความต้านทานครับ อยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า แล้วก็โวลต์ สิบสองจุดแปด ทีนี้ก็จะมาดูค่า ซี ซี เอ ค่า ซี ซี เอ ก็จะได้อยู่ที่ สามร้อย สามร้อยสี่จุดหก ครับท่านผู้ชม โวลต์อยู่ที่ สิบสองจุดแปด ค่าความต้านทานอยู่ที่ เก้าจุดสี่ห้า ค่า ซี ซี เอ อยู่ที่ สามร้อย สามร้อยสี่จุด อ่ะน่าจะจุดหนึ่งนะท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิด อ่ะก็จะได้ค่าอยู่ประมาณนี้ ก็ถือว่าเพียงพอที่จะเอาไปสตาร์ทรถใช้ได้เหมือนเดิมครับท่านผู้ชม แต่ทีนี้ อ่าตัวนี้เราได้ทำการไปแกะฝาเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็จะไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะเอาไปสตาร์ทรถเหมือนเดิมท่านผู้ชมเพราะว่าเรา จะซีลไม่ได้เหมือนเดิมพูดง่ายๆก็จะมีน้ำกรดอะไรรั่วออกมา ตัวนี้ผมก็จะไปใช้แบบ ชุดโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับชุดโซลาร์เซลล์ ซึ่งตัวนี้ก็จะใช้เป็น ระบบ สิบสอง โวลต์อยู่ ก็ใช้เฉพาะ แสงสว่างอย่างเดียวท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะใช้ได้ดี ซึ่งถ้าหากว่าเกิดอาการเป็นลักษณะคือ อ่าไม่เก็บไฟอีกเราก็จะมาดูแผ่นธาตุก่อนว่าแผ่นธาตุนี้สมบูรณ์ไหม หากว่ายังสมบูรณ์อยู่เราก็จะมาทำการล้างหรือว่าทำ ทำการ ฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งก็จะกลับมาใช้ได้อีกครั้งท่านผู้ชม ก็ถือว่าหลักการนี้ก็ สามารถที่จะประหยัดได้ เพราะว่าลูกนี้หากเราซื้อมา หรือว่าตี turn ท่านผู้ชมลูกนี้ก็จะ turn อยู่ที่ สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย บาท หากว่าเรามาทำการ ใช้งานจนคุ้มแล้ว เราจะขายแล้วก็ขายได้ประมาณ สี่ร้อย บาทเหมือนกันหรือจะเอาไปตี turn ก็ได้ราคา สี่ร้อย บาท ก็เปรียบเสมือนก็ง่ายๆก็คือเราไม่ต้องไปซื้อแบตท่านผู้ชมเราเอาเฉพาะแบตมือสองมาใช้งาน เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะทำให้เราระบบโซล่าเซลล์ของเราหรือว่าแสงสว่างนะ มีประสิทธิภาพหรือว่ามีราคาถูกได้ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสยังไงผมจะมาสาธิตการทำ เครื่องชาร์จท่านผู้ชม เพราะว่า ปัญหาอย่างหนึ่งของการ ทำฟื้นฟูแบตเนี่ยก็คือแหล่งจ่ายหรือว่าแหล่งที่จะมาชาร์จพลังงานให้กับตัวนี้ ซึ่งถ้าหากว่าเป็น ที่ชาร์จทั่วๆไปราคา สองสามร้อยท่านผู้ชมก็จะไม่สามารถที่จะชาร์จได้ ได้ดีเท่าไหร่ ส่วนตัวนี้ผมชาร์จแค่ แค่เพียงคืนเดียวตอนเช้ามาก็ได้ค่าที่ต้องการแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวมีโอกาสไงผมก็จะมาแชร์ประสบการณ์นี้ให้รับชมกัน คลิปนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม